ครับสวัสดีครับ FC ครับ FC คนมากำละเอียดครับแล้วก็วุฒิชัยแล้วก็ละเอียดครับผม มาวันนี้คลอดอีกคันหนึ่งครับ เดิมๆรถบ้านๆครับสียังไม่เคยเปลี่ยนครับเป็นสีเทาส้มครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ รีบตัดไปครับ 13,500 บาทครับตามสภาพ ก่อนจะราคาเปลี่ยนครับผม ก่อนจะราคาเปลี่ยนแล้วก็ใส่ชุดสีใส่ล้อแม็กนะฮะครับใส่ล้อแม็กใหม่ชุดสีใหม่ทั้งคันก็ 18,500 บาทครับมาฟังเสียงกันครับผม นี่ปั๊บ ครับเงียบๆเดินนิ่งๆครับผม อ่ะ ดิสเบรกใช้ได้ คาบูเดิม ถ้อยเสียเดิมสีเดิมโอเค เนี่ยส่งฟรีครับส่งฟรีสารคามร้อยเอ็ด ครับสุวรรณภูมิครับเมืองสวงครับ อ่ะเย็นนี้เราจะไปส่งรถกันนะ มาให้ไวครับ FC ครับผมจัดส่งได้เลยนะ จะส่งฟรีร้อยเอ็ดสารคามครับผม ครับเมืองสวงครับ โอเคครับผม